รักใครก็มีแต่ช้ำเป็นเวรกรรมเจ้าหัวใจพอเจอคนที่รักสุดท้ายเขาดันมาจากไปหรือว่าชีวิตนี้ฉันต้องอยู่แบบเดียวดายและในตอนสุดท้ายฉันคงต้องตายเพียงลำพัง
ขอปลาปรับเสียน <laughs> เสร็จแต่สีผมมา นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ใช่ไหม ผมบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวตัวได้ขึ้นแท่น วี ไอ พี แน่นอนฮะ แล้วก็มีอีกสามสี่ตัวที่ว่าเป็นแบบแนวสตาร์แจ่มๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ด้วย ผมปะหลังจากผมโพสโพสคลิปไอ้โพสนี้นะมีคนเม้นบานเลย ว่าจะไม่โชว์นะก็ต้องโชว์นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมมองแล้วมันเหลืองปกติมันมีกันทั่วตลาดแล้วไง ผมก็เลยทำแบบแอบพัฒนามาประมาณแปดเดือนแล้วครับ อย่าเพิ่งหลังไมค์มาขอซื้อนะ <laughs> ผมยังไม่แบ่งนะครับ แต่ถามว่าตีจำนวนได้ยังตีได้แล้วครับ ผมมีทั้งมีทั้งสองหางเหลืองแล้วก็ สองหาง yellow แล้วก็ yellow star นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ก่อนผมแอบขุนตัวเมียอยู่ นี่ เห็นเพื่อนๆเล้ากันเออโชว์หน่อยแล้วทำคลิปให้เลยดีฝ่าได้ เอฟ ซี ได้ดูด้วย นี่สองหางนะครับ งางา อันนี้สองหางไม่ใช่สองหางตาตานะสองหางปกติ yellow ปกตินะ นี่ หาดูได้ยากนะ บอกเลย นี่นี่ก็สองหาง ตัวนี้ผมว่าจะเก็บเป็นแม่พันธุ์นะแล้วที่เหลือก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าตัวอาจจะปล่อยนะ นี่ ไปไปดูของจริงดีกว่า อันนี้ โอกาสเอ้ยเปอร์เซ็นต์ลอกดีนะนี่ผมคัดขึ้นไปแล้วแปดตัว นี่ผมตักให้ดูใหม่ นี่ ยังไงเพื่อน นี่ บอกแล้วผมทำ star ก็ star ดิ เห็นฮะ นี่ นี่ครับมุกเพิ่งเริ่มมาปลาเพิ่งสามเดือนนะ สีเหลืองนี่ฝ่าจะได้ขายก็โอเคอ่ะอุ้ยตัวนี้ อย่างแจ่มเป็นไง บอกแล้ว ลูกค้าโทรมาตอนถ่ายคลิปตัดสายทิ้งก่อนหรือว่าโทรกลับ นี่ ไปดูของจริงไหมเพื่อนๆนี่ ไป ดูของจริงเลยวะ แต่สียังเพิ่งเริ่มไหลกันเองนะ นี่ ผมพัดขึ้นมาแล้ว มีตัวหนึ่งมุกโคตรเจ็บเลย น่าจะไม่ได้ออกจากฟาร์มผมแน่ตัวนี้ เดี๋ยวหาก่อน นี่ก็ งั้นนะตัวนี้นะ <laughs> กับว่าปลาปราบเซียนเราก็ทำอะไรแปลกๆไปเลย ให้มันหายเซียนไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนจะเจอตัวที่ว่านั่นหรือเปล่าแล้วนะ มีพี่ฟิล์มที่ร่วมประมูลบ่อยๆที่เขาอยู่อังกฤษแต่เขาได้เห็นอยู่ ก็ขอโทรวิดีโอคอลหาผมบ่อย ชอบโทรหาตอนผมไม่นั่นนะ ตอนอยู่ข้างบนฟาร์มพอดี นี่ นี่ไม่ใช่ ตัวสวยๆอยู่ผมลงถังไหนไปไม่รู้ นี่ไม่ใช่ <coughs> ลงไว้เยอะนะ เต็มตัวแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีผมเปิดประมูลนะ ไอ้ตัวนี้ผมบอกเลย นี่ไง โอ้ ขอปลาปรับเตียน <laughs> เสร็จแต่สีผมมา นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ใช่ไหม ผมบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวตัวได้ขึ้นแท่น วี ไอ พี แน่นอนฮะ แล้วก็มีอีกสามสี่ตัวที่ว่าเป็นแบบแนวสไตล์แจ่มๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ด้วย ผมปลาผมไม่เคยเทียบเลย ผมเทียบแต่เพิ่งได้มามันเหมือนแค่อ้วนมันไข่ไม่มีอ่ะ ก็เลยเทียบเนาะ รัดตรงพวกนี้ ไม่รัด นี่ <laughs> วอร์ดเบิร์ดไม่มีเลย เชื่อมเลย นะ นี่พวกปลาคงห่วงผมจะรัดอย่างนี้หมดเลยนะ เก้ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะจกตัวเมียให้ดูจริง ตัวผู้ผมคัดขึ้นไปสิบตัว กี่ตัวสิบยี่สิบตัว ตอนแรกคัดไปแปด นี่ เดี๋ยวต้องไปแพ็คปลาอีกรอบมาเลบานเลย นี่ ก็เฟี้ยวเลยเห็นไหม โอเคงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆนี่ก็มาอัปเดตปลาเหลืองให้ดูว่าผมทำเป็นปลาเหลืองแนวไหนนะ เห็นเพื่อนๆเล้าผมจัง โอเคบาย เหลืองมันก็เหลืองเก่าๆอย่างเงี้ยผมเบื่อแล้วผมเลยทำแนวนี้นะ อันนี้ก็เป็น yellow ชุดเก่าๆเนาะของผมนะก็คือว่ามุกมุกมันไม่มีนะมันผมก็เลยเอาไปใส่กับไอ้นี่นะใส่กับเป็นพวก red เป็นเหมือนใส่ตัวหลังนะครับใส่เป็น red star นะก็ ตีก็ถือว่าตีจำนวนได้อยู่เหมือนกันนะใส่ ใส่ red star เข้ามาก็ตีแล้วก็ให้มันออกเป็นมุกนะครับดูดูตัวหลังตัวอย่าง อันนี้อายุปลาก็ประมาณสามเดือนนะเพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งตกใจนะทำไม ทำไมผมเอาปลาแบบมาโชว์งี้ก็คือว่ามุกมันขึ้นแล้วผมถึงเอาขึ้นมาโชว์นะเพื่อนๆก็ดูสีเหลืองนะมันก็ขึ้นขึ้นตามหัวมั่งอะไรมั่งนะ อีกอย่างหนึ่งคือสีเหลืองนะฝาเขาจะได้ขายกันนะครับก็อายุก็ประมาณห้าถึงเจ็ดเดือนนะสีฝาจะเข้าหมดนะเข้าช้าครับทำยากด้วยบางทีไม่เข้าเลยนะเพื่อนๆยังไงก็ไปดูตัวอย่างความสำเร็จ ก้าวหนึ่งของผมที่ว่าผม ดีใจนะถึงจะเอาออกมาโชว์นะครับ